อย่าให้รอใกล้ตายจึงกราบไหว้ เป็นศพไปจึงรู้บุญคุณท่านหนา ยามท่านอยู่ควรรู้ชัดสร้างศรัทธา พรพิพัฒน์ ที่รักจึงได้ ตอบแทนพระคุณบิดา มารดาเอ๋ย พรพิพัฒน์ได้พึ่งพ่อได้พึ่งแม่มาแต่ต้น กว่าที่ลูกจะรอดพ้นเพศภัยไม่ถลำ พระคุณพ่อพระคุณแม่ทั้งหมดลูกจดจำวันนี้ พรพิพัฒน์ จึงได้บวชน้อมเอาพระธรรมตอบแทนนับว่าแสนดี นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูนี่แหละหนาเป็นเครื่องหมายของลูกที่ดี สิบนิ้วของกระผมหมอทีธีระเดชคุณหมอจันจิลาราชครูพร้อมคณะตีปีพาทมิตรชาญเมือง ขอน้อมกราบนมัสการบารมีธรรมแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุ เกยชัยเหนือตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ น้อมกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านด้วยความเคารพและด้วยความนับถือเป็นอย่างยิ่ง กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณท่าน ส่งสำเนียงเสียงใสๆออกจากใจ ไปถึง เจ้านาคและคณะท่านเจ้าภาพ หากเสียงนี้ไปกระทบโสตประสาทพระเดชพระคุณท่านในยามปฏิบัติศาสนกิจ ขอพระเดชพระคุณท่าน จงอโหสิกรรมให้กระผมผู้ประกอบพิธีทำขวัญนาคในเวลาวันนี้ ด้วยเถิดนะครับพระคุณท่าน กราบสวัสดีเจ้านาคพรพิพัฒน์ที่รัก หรือว่านาคปลาย กราบสวัสดีตาสมควร ก็สมชื่อของตา สมควรแล้วที่เป็นตา สมควรแล้วที่เป็นพ่อพระใจบุญเกื้อหนุนลูกหลาน เกื้อหนุนในบุญพิธีบวชในครั้งนี้คุณตาสมควร นามสกุลก็ไม่ธรรมดาด้วย เทศขำ แสดงว่า ต้นสกุลนี้ต้องเป็นผู้ที่หมั่นฟังธรรมอยู่เนืองนิด แสดงว่าต้นสกุลเทศขำจะต้องเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ใกล้วัดหมั่นฟังเทศฟังธรรม จึงได้เอาการฟังเทศฟังธรรม ฟังเทศฟังธรรมแล้วสงสัยปู่ย่าตายายต้นตระกูลนี้ ไปชื่นอกชื่นใจในรสของพระธรรมจึงได้ตั้งนามสกุลว่าเทศขำ ถึงว่าลูกหลานบ้านนี้พอเหยียบย่องเยื้องย่างผมธีรเดชขึ้นบนศาลาการเปรียญมา เห็นรอยยิ้มของเจ้าภาพเห็นรอยยิ้มของ พ่อแม่พี่น้องเราชาวเกยชัยเหนือชาวจังหวัดนครสวรรค์ ส่งรอยยิ้มให้กันตามธรรมเนียมของคนนครสวรรค์เขาบอกคนนครสวรรค์นี่ใจดีใจกว้างใจถึง ถึงไม่ถึงก็ถึงใจอาจารย์ธีรเดชกับจันจิลาพร้อมดนตรีปี่พาทย์เดินทางกันมาไกล ปี่พาทย์ก็เดินทางมาจากกรุงเทพจันจิลาก็เดินทางมาจากนนสุพรรณบุรีผมธีรเดชก็เดินทางมาจากเมืองสองแควพิษณุโลกมาเหยียบย่องเยื้องย่างมาถึงคุ้งน้ำสี่แควจนได้เนาะ เออเนี่ย ถ้าบอกคนเรานี่ทำไมมีบุญพองต้องกันมันเจอกันไม่ได้หรอก ธีรเดชมีบุญพองต้องกันก็คุณตาสมควรมีบุญพองมีบุญ สั่งสมร่วมกันมา ยายมนเทียนแก้วสุวรรณก็ดีนะระพีพันธ์แซ่เอี้ยก็ดีแม่ดวงพรก็ดีพ่อสราวุธ ล้วนแล้วแต่มีบุญสัมพันธ์กันทั้งนั้นเราท่านทั้งหลายที่เดินทางก็มีบุญสัมพันธ์สืบเนื่องกัน ไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวก็ดี เขาลือว่าแม่ครัวบ้านนี้ทำลาบอร่อยแม่ครัวเกยชัยเหนือ เขาลือว่าแม่ครัวบ้านนี้ทำข้าวต้มอร่อยอร่อยจริงๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ส่งสำเนียงเสียงทักทายในยามเช้าๆนะครับ เช้านี้ก็มีเสียงแห่แพ่งบางช่วงนี้งานทุกวันเลยนะครับเมื่อวานนี้สามงานด้วยกันกว่าจะแล้วเสร็จเกือบเที่ยงคืนนางรำเล่นเราเกือบแย่เลย ตื่นเช้ามาก็ รีบลุดหน้ามามาพักกันที่สัพยาชัยนาทตื่นขึ้นมาประมาณสักตีห้าก็รีบมาเลยนะครับ ถึงวัดเกยชัยเหนือ มาเหยียบย่องเยื้องย่างถิ่นผู้มีอำนาจนะครับ เกยชัยเหนือนะครับ มาเห็นจระเข้ ไอ้ด่างเกยชัยพอด่างเกยชัยตามคำเรียกอะไรของคนท้องถิ่นนะครับพอด่างเกยชัย สมัยแต่ก่อนก็ ในหนังเขาก็เรียกหนังเรื่องไอ้ด่างเกยชัยบ้างอะไรบ้างวันนี้มาเยือนถิ่นของพ่อ นะครับ นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเราเราท่านทั้งหลายวันนี้มาร่วมบุญกันนะครับบุญบวชนี่เป็นบุญยิ่งใหญ่เดี๋ยวรอนาคแป๊บหนึ่งนะครับรอนาคได้ แต่งเนื้อแต่งตัวนุ่งองค์ทรงเครื่องชุดนาคเดี๋ยวในระหว่างนี้ให้หมอได้วอร์มวอร์มเสียงสักหน่อยเรียกเสียงคืนนะครับเดี๋ยวให้ปี่พาทย์ได้บรรเลงเพลง ถวายเจ้าที่เจ้าทางเสื้อวัดทรงวัดตามธรรมเนียม ตามธรรมเนียมหรือว่าตามกำหนดพิธีที่ได้ลงในการ์ดไว้ก็แปดโมงครึ่งโดยประมาณ ก็จะมีพิธีทำขวัญโดยอาจารย์ธีรเดชกับน้องจันจิลาราชครูแล้วก็ปี่พาทย์รับรองกันสนุกสนานกันวันนี้นะครับ บรรดามิตรรักนักลำคนเฒ่าคนแก่แต่งตัวสวยๆงามๆตามคติโบราณเขามีความเชื่อว่าถ้าใครได้ลำหน้านาค เป็นผู้หญิงก็จะได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นผู้ชายก็จะได้เป็นเทพพบุตรไปเกิดอยู่บนวิมานทิพย์คอยรองวิมานทองคอยรับ มีเสียงปี่พาทย์มีเทวดาสังคีตดีดบรรเลงฟังบรรลือสนั่นนอนหลับสบาย หิวอะไรก็นึกเอา ดังนั้นใครอยากเป็นนางฟ้าอยากเป็นเทพพบุตรเป็นเทพธิดาใครอยากไม่เป็นเบาหวานใครอยากหมดความดันใครอยากหายมะเร็งใครอยากหายปวดแข้งปวดขาใครอยาก เออปวดตับปวดไตปวดไส้ปวดพุงพลุงพลังเอ็นใหญ่เก้าน้อยเอ็นร้อยเก้าพันลัดลึงขึงกันทำให้ปวดแข้งปวดขาปวดที่ข้างปวดที่โครงปวดตับปวดไตโอ้ย เดี๋ยววันนี้มาลำวงกัน ถ้าลำวงหน้าหน้ากลับไปบ้านเอาเหอะรับรอง เฮ้อ ปวดจริงกว่าเดิม ออกกำลังกายนะพ่อพ่อแม่แม่ก็หยอกเย้ากันเล่นครับในฐานะผมธีรเดชเองก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลสมัยแต่ก่อนพ่อพ่อแม่แม่ครับ เคยนิมนต์มาเทศกันอยู่บ่อยๆนะครับ เมืองนครสวรรค์เราเนี่ยเมืองนักเทศ หลวงพ่อสายลมนี่ ท่านอาจารย์จำนงนี่ แล้วก็หลวงพ่อเหลือหลวงพ่อบุญเหลือนี่ แล้วก็ สมณเณรสมบูรณ์หรือว่าพี่ทศพลทุกวันนี้แล้วก็ อาจารย์สิโพอาจารย์บำรุง โอ้เยอะ นะครับ เป็นเมืองนักเทศนะครับไม่รู้ว่ามีนักเทศอยู่ มาบวชใหม่ที่นี่เลยละพ่อ เอาบวชพร้อมนาควันนี้เลยโกนหัวใหม่เลยพ่อเนาะ เออเนี่ย ไอเราก็เคยเป็นนักเทศ เคยเป็นอดีตนักร้องนักแหล่นักบวชมาก่อนพ่อพ่อแม่แม่จำสำเนียงได้ทีแรกก็จะคับคายคับขาใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ แต่ก่อนมะผอมนะอาจารย์ธีรเดชเนี่ยพอศึกมาไม่อ้วนใหญ่ธรรมดาสภาพสังขารเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามีอ้วนมีผอมมีสูงมียาวมีสั้นธรรมดาเนาะพ่อเนาะ อ้วนเนาะ เออทำไงได้เนาะกินอะไรมันก็อร่อยไปหมดอะ คนเราอ้วนๆเนี่ยเนาะ พัดอ้วนตอนนี้เดี๋ยวพัดอยู่ต่อไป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 เดี๋ยวผอมเองอะ จริง อยู่ไม่ได้เนาะความอ้วนนี่ ในโลกนี้ ก็เหมือนหลวงพ่อพระครูวิบูลย์วชิรธรรมท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่าน รองเจ้าคณะอำเภอ โพประทับช้าง หลวงพ่อท่านเป็นพระที่ใจเย็น ไปเยี่ยมญาติโยมท่านก็ถนอมน้ำจิตน้ำใจท่านเป็นพระที่ มีอัธยาศัยดีพูดจา เยี่ยมญาติโยม โยมอุปถากท่านท่านเล่าให้ฟัง เราไปเยี่ยมโยมมาท่านเด็กเด้อโยมป่วย ไอ้เราก็จะทำยังไงได้แล้วไปเยี่ยมโยมโรงพยาบาล เฮ้ยโยมก็สนิทกันซะด้วยหลวงพ่อพระครูแกก็เล่าให้ฟังไปถามโยมบอกเป็นยังไงบ้างละโยมกินข้าวกินปลาบ้างเลยไหมเล่า กินไม่ได้พ่อ จะกลืนยากลืนข้าวต้มก็ต้มก็กลืนไม่ได้ โอ้ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ด้วยความที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ประคบประหงมญาติโยมก็เหมือนหลวงพ่อวัดเกยไชยเหนือเรานี่แน่หลวงพ่อท่านเป็นพระที่ถนอมน้ำจิตน้ำใจญาติโยม หลวงพ่อท่านก็บอกว่าโยมไม่เป็นไรหรอก เป็นแค่นี้เดี๋ยวก็หาย คนอื่นเขาเป็นมากกว่าโยมเนี่ยก็ยังหายเลย แล้วก็คนนอนป่วยให้สายยาง พอหลวงพ่อให้หลังเท่านั้นแหละ เด็กวัดถามหลวงพ่อบอกเป็นไง เป็นไงบ้างพ่อไปเยี่ยมญาติโยมมาเป็นไงบ้าง ป่วยแย่แล้วเราเอ้ยทำไงล่ะป่วยขนาดนั้นสายห้อยระนองตรงเตงอยู่ไม่ได้ดอก เออกราบสวัสดีครับเจ้านาคเรียนเชิญครับ เดี๋ยวเจ้านาคไปบวชเป็นพระแล้วก็จะใจเย็นลงเหมือนหลวงพ่อพระครูวิบูลย์วชิรธรรมท่านรองจากอำเภอโพธิ์ประทับช้างท่านเป็นพระที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดี นั่งด้านนี้หันหน้ามาด้านนี้ลูก เดี๋ยวนาคไปบวชแล้วก็ แม่นั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวนาคไปบวชแล้วก็ใจเย็นลงแหละ นาคเนี่ยโชคดีกว่าใครไหนอื่น แต่ก่อนเคยมีทิฏฐิแปลทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเออสบายใจแล้วใจโล่งแล้ว นั่งตัวตรงดิกอยู่นั่นแล้วคนมีศีลนะเนาะ พอได้รับศีลซะหน่อยมองยังไงก็สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลช่วยทำให้รอดนะครับ รอดจาก เรียกว่าหมู่มารต่างๆก็รอด เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับชาวเกยชัยเหนือนะครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีกันเนาะทำขวัญนาควันนี้เข้าโบสถ์บ่ายก็ไปเลิกสักเที่ยงครึ่งเนาะ ไหวไหมนะ ผมอะไหวไหม เออมาวางงานทุกวันเลยแม่จ๋าพ่อจ๋าไปลองไปแหล่ ศึกมาเขาก็ตามไม่ไปลองไปแหล่ไอ้เราก็ขัดศรัทธาไม่ได้ เอานาคพร้อมใจแล้วมาถึงที่แล้วปีพาดเอ้ยแอดเอ้ยเอาบรรเลงเพลงถวายเสื้อวัดทรงวัดถวายเจ้าที่เจ้าทางถวายพ่อด่างเกยชัย จะได้บันดาลให้มีงานไม่ยั้งกินกินไม่ยั้งกินไม่หยุดจะได้มีอำนาจเหมือนพ่อด่างเกยชัยชนะหมู่มารทำอะไรก็จะได้สำเร็จสำเร็จอืม ขอบพระคุณคุณตามากๆเรียนเชิญตานั่งฟังนี้ครับ นั่งเป็นเพื่อนหลานหน่อย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ได้คล้องพวงมาลัยให้ลูกชายเพื่อเป็นการบูชาน้ำจิตน้ำใจของลูกชายจะหาลูกดีๆอย่างนี้จะมีที่ไหนลูกชายเป็นลูกกตัญญูเป็นแก้วสารพัดนึก เออจะบวชจะสึกอย่างไรก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะอยู่เป็นพระให้เจริญในธรรมให้เลิศล้ำสุขในธรรมนี้ขึ้นไปศึกษาลาเพศออกมาขอให้เจริญในเพศฆราวาสประกอบกิจอันใดก็ขอให้เจริญเจริญตลอดชาตินะลูกเนอะ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญเจ้านาคและทุกท่านได้กราบพระรัตนตรัยว่าพร้อมๆกันเลยนะครับ